สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นล็อตใหม่นะคะ เป็นล็อตใหม่ที่มานะคะ ล็อตใหม่เข้ามานะคะ ก็จะมี Ontario นะคะ มีนี่เลยค่ะ เป็นตัวใหม่ที่เรายังไม่เคยเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Big Brother นะคะ โอเคมาเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ ด้ามดำค่ะ อันนี้ด้ามดำนะคะ เทียบกันให้เห็นเลย ส่วนตัวเล่มนี้น้องเล็ก เล็ก จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ BK2 นะคะ ส่วนนี้เป็นตัว ESEE นะคะ อันนี้เราไม่แกะถุงนะคะ ก็คือแบบ สั่งมาก็ส่งนี่เลย จะมีคลิปที่เราแกะให้ดูแล้วนะคะ ก็จะมี ESEE เข้าไปดูในช่อง YouTube ของเราได้นะคะ ก็คือมือเต็นนะคะ จะมีช่องที่แกะไว้รีวิวให้ดูแล้วนะคะ แต่ก็มีหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่า อ๋อ เป็นของแท้หรือเปล่าครับ ของมิเลอร์ไหม ก๊อปที่ไหนอะไรแบบนี้ คือเราก็ไม่รู้ว่าของก๊อปเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่เคยจับของก๊อปเลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวที่เรานำเข้ามาจากอเมริกานะคะ เป็นสินค้าทุกตัว มีดทุกเล่มนะคะ เรานำเข้ามาจากอเมริกาทั้งหมดเลยนะคะ ก็มั่นใจได้ว่าของจากร้านเราเนี่ย เป็นของที่สั่งตรงมาจากอเมริกาแน่นอนนะคะ แล้วก็ส่งจริงทุกเล่มนะคะ สวยมากเลยค่ะ สนใจรุ่นไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ตัวนี้สวยจริงๆนะคะ Big Brother มีรอยหยักด้วย เอามาให้ดูกัน แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe จะได้ไม่พลาดการติดตามหรือการรับชมว่าล็อตใหม่เราเข้ามาช่วงไหนว่างตัวไหนอยู่ หรือจะอยากได้รุ่นไหนก็ส่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็ยังไงฝากกดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการเอาเล่มใหม่รุ่นใหม่ๆมาให้ชมกันต่อไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เปิดมารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ